คำถามที่อยากให้ทุกคนคิดต่อก็คือ ทำไมผลของการทำกิจกรรมจึงออกมาเป็นเช่นนี้ครับ แล้วกฎการสะท้อนของแสงสามารถอธิบายผลของการทำกิจกรรมได้ยังไงครับ เราสามารถอธิบายการเกิดภาพในกระจกเงาราบได้นะครับ โดยเราเริ่มจากวัตถุที่มีขนาดเล็กมากก็คือวัตถุที่เป็นจุดก่อนนะครับ ถ้าเราวางวัตถุที่เป็นจุดเนี่ยไว้หน้ากระจกเงาราบ ก็จะเกิดภาพที่เป็นจุดเช่นเดียวกันในกระจกเงาราบถูกไหมครับ โดยเมื่อมีแสงมาตกกระทบวัตถุที่เป็นจุดนั้น แสงจะสะท้อนออกจากวัตถุนั้นทุกทิศทุกทาง แสงบางส่วนก็จะเคลื่อนที่ไปตกกระทบกับกระจก นะครับ เกิดการสะท้อน การสะท้อนที่กระจกเงาราบนั้นน่ะจะเป็นไปตามกฎการสะท้อนของแสง ก็คือมุมตกกระทบจะเท่ากับมุมสะท้อนเสมอครับ และถ้าเราต่อแนวของรังสีสะท้อนจากแต่ละตำแหน่งที่แสงตกกระทบนะครับ ต่อไปทางด้านหลังของกระจก เราจะต่อด้วยเส้นประ เราจะเห็นว่าแนวของเส้นประเหล่านี้จะไปรวมกันที่จุดจุดหนึ่ง จุดนั้นคือตำแหน่งของภาพครับ สำหรับวัตถุที่มีขนาดนะครับ เช่นเทียนไข ถ้าเราวางวัตถุนั้นไว้หน้ากระจกเงาราบ เราจะพิจารณาภาพที่เกิดขึ้นจากแต่ละจุดของวัตถุนั้น เช่นกรณีนี้เราพิจารณาภาพของวัตถุที่ปลายเปลวเทียนไขครับ เห็นว่าการเกิดภาพก็เกิดภาพเช่นเดียวกับวัตถุที่เป็นจุดเหมือนที่เราเรียนมา ถ้าเป็นฐานของเทียนไขก็เกิดภาพในทำนองเดียวกันครับ จะเห็นได้ว่าระยะภาพเท่ากับระยะวัตถุ แล้วก็ขนาดของภาพเท่ากับขนาดของวัตถุครับ ตอนนี้เราทราบแล้วใช่ไหมครับว่าแสงเคลื่อนที่ออกจากวัตถุทุกทิศทุกทางเลย และเมื่อแสงตกกระทบกระจกเงาราบก็จะเกิดการสะท้อน และถ้าต่อแนวรังสีสะท้อนให้ตัดกันอีก ก็จะเป็นตำแหน่งของภาพในกระจกเงาราบนั้นครับ